การประเมินความน่าเชื่อถือของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ การศึกษาเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ ต้องอาศัยจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ที่มีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เราจะต้องการศึกษา หรือมีความต่อเนื่องระหว่างอดีตกับปัจจุบัน ในฐานะที่เราเป็นนักเรียนเป็นผู้ศึกษาประวัติศาสตร์ เราจำเป็นต้องประเมินความน่าเชื่อถือของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์ เพื่อให้การศึกษาประวัติศาสตร์นั้นมีความถูกต้องและน่าเชื่อถือมากที่สุด นักเรียนคะ ในชุมชนของนักเรียนเนี่ยมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์อะไรให้เราได้สืบค้นบ้าง วันนี้ครูยกตัวอย่างหลักฐานทางประวัติศาสตร์มาให้นักเรียนดูนะคะ จากด้านซ้ายมือของเรานะคะก็จะเป็นจดหมายเหตุของลาลูแบร์นะคะ ที่เป็นฉบับสมบูรณ์เล่มที่หนึ่ง ลาลูแบร์เนี่ยเขาเป็นทูตของฝรั่งเศสนะคะ ที่เขาเข้ามาอยู่ในช่วงของพระนารายณ์ในสมัยอยุธยา เขาจะเป็นคนชอบจดชอบเขียนชอบบันทึกเหตุการณ์ต่างๆ ทางประวัติศาสตร์เกิดขึ้นมานะคะ ก็เกิดกลายเป็นสมุดที่เป็นจดหมายเหตุของลาลูแบร์เนี่ยทำให้มีเรื่องราวจากอดีตจนสู่ปัจจุบันทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ในช่วงนั้นได้นะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นเครื่องปั้นดินเผานะคะ เครื่องปั้นดินเผาลายพวกนี้ก็น่าจะอยู่อยู่ในโซนของอจังหวัดเชียงใหม่เชียงราย แล้วก็จะเป็นพวกกำไล และที่สำคัญมีซองจดหมายของส่วนพระองค์ของรัชกาลที่ห้านะคะ ที่เราได้ทำการศึกษากัน นี่ก็คือเป็นตัวอย่างที่ครูยกมาให้ดูว่านี่คือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เราจะต้องการศึกษาจากอดีตสู่ปัจจุบันนะคะ